Traffic Channel TV Online.
สมาชิกวุฒิสภาพลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึงเกาะติดสถานการณ์ซาฟารีเวิลด์ นำคณะกรรมาธิการพร้อมที่ปรึกษา ลงพื้นที่ดูการซ้อมแผนรับมือสิงโตขย้ำ สัตวแพทย์ย้ำไม่ทำร้ายสัตว์ กำลังประเมินพฤติกรรมใกล้ชิด เมื่อช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2568 พลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึง สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภา นำคณะลงพื้นที่ที่ซาฟารีเวิลด์ ถนนปัญญาอินทรา แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร เพื่อติดตามมาตรการความปลอดภัยภายหลังจากเกิดเหตุสิงโตขย้ำเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนสัตว์ โดยมีผู้บริหาร สัตวแพทย์สวนสัตว์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่น สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ กรมการท่องเที่ยว กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 ร่วมประชุมชี้แจง เจ้าหน้าที่ซาฟารีเวิลด์สาธิตแผนเผชิญเหตุในโซนสัตว์ดุร้ายซาฟารีพาร์ค เมื่อเกิดเหตุจะปิดโซนทันที แจ้งฝ่ายรักษาความปลอดภัยทางวิทยุ เจ้าหน้าที่เรนเจอร์เข้าควบคุมสถานการณ์ ผลักดันสัตว์เข้ากรง ช่วยเหลือผู้รับบาดเจ็บ พร้อมเตรียมอุปกรณ์ควบคุมสัตว์ฉุกเฉิน หากเกิดสถานการณ์คลี่คลาย ก็จะประกาศรหัสสีเขียว ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ปลอดภัย ในด้านของพลตำรวจตรีอังกูร คล้ายคลึงเสนอให้ปรับปรุงระบบสื่อสารโดยใช้วิทยุสัญญาณไกลกว่าเดิม ตั้งศูนย์วิทยุสั่งการ เพิ่มโดรนติดตามเหตุการณ์ และประสานโรงพยาบาลใกล้เคียงรวมถึงตำรวจจราจร เพื่อให้การส่งผู้บาดเจ็บรวดเร็วยิ่งขึ้น ในด้านสัตวแพทย์ของซาฟารีเวิลด์ชี้แจงว่าสิงโต 5 ตัวที่เกี่ยวข้อง อยู่ในระหว่างการประเมินพฤติกรรมในกรง ยังไม่พบความก้าวร้าวผิดปกติ และจะได้ทำการฝึกประเมินอีกครั้งก่อนปล่อยออกมา โดยจะใช้รถเรนเจอร์ทดสอบพฤติกรรม หากว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปในทางที่ดุร้ายก็จะพักสัตว์ และจัดให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ สัตวแพทย์ของซาฟารีเวิลด์ย้ำว่าสวนสัตว์ไม่มีนโยบายทำร้ายสัตว์อย่างแน่นอน ต่อจากนั้นในช่วงบ่ายของวันดังกล่าว คณะอนุกรรมาธิการและผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมประชุม เพื่อสรุปผลการติดตามเหตุสิงโตขย้ำเจ้าหน้าที่ดูแล ณ ห้องประชุม CA 426 ชั้น 4 อาคารรัฐสภา โดยสรุปประเด็นสำคัญเพื่อติดตามจากรอบที่ผ่านมาดังนี้ ที่ประชุมได้รับรายงานผลการทบทวนทดสอบภาคสนาม พบว่าสวนสัตว์ซาฟารีสามารถดำเนินงานตามแผนความปลอดภัยที่กำหนดได้เกินร้อยละ 50 พร้อมทั้งมีความก้าวหน้าในการติดตั้งกล้องวงจรปิด ตะแกรง และอุปกรณ์ควบคุม รวมทั้งจัดให้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันยังได้ติดตามแผนสื่อสารเชิงรุกสู่ตลาดนักท่องเที่ยวอินเดียและต่างประเทศ โดยใช้ตัวชี้วัดจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่กลับมาเยือนประเทศไทย รวมถึงความคืบหน้าในการทบทวนกฎระเบียบเกี่ยวกับการครอบครองสัตว์ผู้ล่า เพื่อสร้างความรัดกุมทางกฎหมาย คณะอนุกรรมาธิการได้เน้นย้ำการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยใน 3 ประเด็นหลักได้แก่ ประการที่ 1 การปรับปรุงโครงสร้างและอุปกรณ์ เช่น การติดตั้งกล้องวงจรปิด 20 จุด การเสริมความแข็งแรงของรั้วกั้น และการปรับปรุงป้ายเตือนหลายภาษา ประการที่ 2 การจัดซ้อมแผนสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นประจำ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมในการอพยพ และการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุได้อย่างทันท่วงที ประการที่ 3 การสื่อสารกับสาธารณชน โดยเน้นย้ำการใช้คำศัพท์ที่เหมาะสม เช่น สัตว์ผู้ล่า แทนสัตว์ดุร้าย พร้อมจัดตั้งทีมโฆษกผู้เชี่ยวชาญด้านการสัตวแพทย์และความปลอดภัย เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่สังคม ในด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ที่ประชุมได้กำหนดให้มีรถพยาบาล พร้อมกับรถพยาบาลเครือข่าย สแตนด์บายอย่างน้อย 4 แห่ง พร้อมวางกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะช่วงเทศกาลท่องเที่ยว มาตรการทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของวุฒิสภา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันเหตุซ้ำรอย และยกระดับความปลอดภัยในสวนสัตว์และซาฟารีในประเทศไทย ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความน่าเชื่อถือ เชื่อมั่น และมีความไว้ใจแก่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ กิตติคุณ สันคล่อง รายงาน
Traffic Channel TV Online.